อีก สูงสูงไปนะ เอา ลงมาหลิงกาหลาเลย เราเสียหลามาเลย เฮ้ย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  ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่โอมากนะครับผมส่งพัสดุมาให้ครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับว่าเป็นอะไรครับผม ส่งให้มิ่งเห็นคุณพี่ข้างมาบอก ไปดูข้างในก่อน ลูกบอลครับ สองลูกมากก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่โอมากนะครับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับ มาดูพ่ออ้วน ทำอะไรกับช้างน้อยเนี่ย
อันนี้
อะไร
วิตามินซีนี่มาจากอเมริกานะครับ
ไหน
คุณเมเล็กฝากมาให้โอ้โหเม็ดโตมากเลย
โอ้เฮ้ยเม็ดโตเลย อร่อยไหมคนกินได้ไหมอร่อยไหมพ่ออ้วนดูสีหน้า ยักษ์คึกด้วยล่ะ
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมากโอ้โห กินกิน
เปรี้ยวแห้ง เปรี้ยวมาก
โอ้โหน้ำตาแตกบอกแล้วอย่ากัดคำใหญ่ <laughs> เปรี้ยวครับเปรี้ยวมาก
มันต่างจากไอ้ของไทยเรามากครับ
บ่
แมนของไทยจะออก
ลองให้มิ่งเบิ่งมิ่งกินแล้วมี
มิ่งกินแล้วเมื่อกี้เม็ดนึงไม่รู้ชอบเปล่าไม่รู้
เป็นดูสีหน้าพี่ดิมพี่พาแลนพามิ่งแลนไปนะพี่เร็วเร็วเร็วไปเลย
ดูมา
อุ้ยล่มแม่
ดูนะดูนะ
โอ้ดูสีหน้ามิ่ง
จมตะวันจมฟ้าจมแป้งจมแป้ง
เอ้ยไปแลนแลนเลยไป
เออ ดูจำเล่น
แล้ว ไปแล้วเอาแลนเสียงอยู่ต้นไม้พุ่น
มาเดี๋ยวมา
โอ้ยดูครับ อุ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ดิมเอานมเม็ดหลามาเอานมเม็ดหลามาเอานมเม็ดหลามาเลยดูครับตามเอานมเม็ดกับพี่ดิมครับเฮ้ยเฮ้ยเอา เร็วเอาเร็ว ช่วยด้วยครับช่วยด้วยช้างคึกครับ เอ้ยโอ้โหหางชี้แล้วไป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 แล้วเอ้ย ไปหาแม่แล้วครับ
เอาไปเอาไปเลยไป
เติมพลัง
เย็นโอ้ย
ดูหูครับดูไปเติมพลังครับ เติมนมเติมนมเติมนมดูดนมเนาะเอาดูดยังไม่เลี้ยวไปเถอะ
ดูให้แม่ดูให้แม่หลังดี
ลองให้แม่หางดีกินนี่อร่อยไหม เหี่ยมือซะเนาะ ดูครับ เวลาจะกินนมแม่นี่ต้องเปลี่ยน เต้ากิน
ไม่ละ
วิตามินซี
พักก่อน
มันฉ่มแห้ง
ผมแห้ง โย
รสส้ม
ของไอ อเมริกา
กินนม
ผมแห้งนี่ผมแบบ เปรี้ยวจี๊ดเลยเจ็บฟันเลยครับ
ถ้ากินนมนี่น่าฟินมากเลยดู ฟินมากเลยครับ เติมพลังก่อนออกมาซ่าครับ แม่อยู่ซิแม่ลาปั๊ม เติมน้ำมันก่อนน้ำมันเบิดน้ำมันเบิด น้ำมันลาเบิด โอ้ยระวังลุ่มน้ำมันลาเบิดแม่
เก็บมาเก็บ
เดี๋ยวลาสิออกไปจวดอยู่ข้างนอกอยู่
เก็บ
ไปปืดไปปืด
เก็บก่อนเก็บเก็บมาเก็บมาเก็บเก็บเก็บ
โอ้ ยดู
เก็บก่อนเก็บ
สุดยอด
เก็บเก็บเก็บ
ช้างน้อย
เก็บ
กินนมอู้นานจัง
เก็บ
ดูครับ
เก็บดิเก็บ
นานมากเลย
เก็บ
มาแล้ววันนี้ ออกมาแล้วเด้อดูดีมเตรียมตัว
เอา
ไปเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลุกก่อนครับก่อน ลุกก่อนเร็ว
อู้คึกมากเลยเฮ้ย
นี่ของ คุณเมย์เล็กมาให้นะครับเดี๋ยว
คุณแม่เลขฝากมาให้ใช่ไหม เอาไปแล้วครับ ออกเติมพลังออกมาครับปวนซ่า เอาเฮ้ย
ตั้ม
เฮ้ยสูงต่ำเอา
ต่ำ ต่ำ
สูงตัวเนาะก้มหัวลงมานี่ก้มต่ำก้มต่ำโอ้คนบอกน้องกะต่ำต่ำพะนะ
สูงต่ำ สูงต่ำ
จ้าอหย่างต่ำต่ำต่ำคนบอกน้องก็ได้เอาเฮ้ย
สูง ยืดออก
เอา
ครับสูงสูงสูง
โอ้โห
ครับก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
สูง
ดูมิ่งดูมิ่งครับ
สูง
โอ้สูงกว่าพี่ดีมอีก
สูง
มิ่งตัวใหญ่กว่าพี่ดีมอีกแล้วนี่ดูสูงกว่าพี่ดีมแล้วครับ เอาไปแล้วตามพี่ดีมไปแล้วไปเลย ตามพี่ดีมไปเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วไปไปไป
เอา
บ่
สูงก่อน
บ่ดอก
สูง
บ่บ่บ่
สูง กบน้ำ กบน้ำ
โอ้โหดู ออกมาซ่าครับ น้ำไหลยังน่ะจับมีอาบน้ำไหมเนี่ย
เสียวฟันเลย
เขียวเขียว
เมื่อกี้กินครึ่ง้เดียวอ่ะ
โอ เขียวเขียวเฮ้ยไปแล้วกินนมเมียน้ำพี่ดีมแล้วเอานมเมียหลามาเลยพี่ดีม
มากินปลาหมึกแข็งเลย
พี่ดีมเอานมเมียหลามาเลย เอานมเมียหลามาเลย นมเมียหลาไหมิ่
น ง เป็นปลาสั่ง
ลงพี่ดีมลงไปนั่งบันไดเบ้งมิ่งเรียนตามบ่เอาเฮ้ยเอานมเมียหลามาเลยไปแล้วพี่ดีมไปแล้วไปกันเด้อ ไปกันเด้อ พวนเว้ยไปนั่งป้อนกันอยู่ถึงบันไดอีก สูงสูงไปนะ เอา ลงมาหลิงกาหลาเลยพี่ดีมอ่ะ ลักนุ่ม โว้ยกินเบิดกองแล้ว
ไม่นี่
มา อยากขึ้นไปกับพี่ดีมครับอยากขึ้นไปด้วย
มันแก้วไปกินมันแก้ว
ลงมาเลยพี่ดีมลงมาลงมาเฮ้ย
โอ้ไปกินมันแก้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ไปมันแก้วไปมันแก้วมันแก้ว
ไปจะไปเรียนกับมันต่อไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอา
แล้วมันกินปลาหมึกแข็งเลย
เฮ้ย วิ่งตามพี่ดีมเลยครับอยากไปเล่นกับพี่ดีม
เดี๋ยวมาไปที่เงี้ยนะเสียเออขอเบิ่งก่อน
เดิน อะไร ชุดหมอลำนะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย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 ช้างอะไรคึกขนาดนี้ คึกมากเลยครับ เดินไปแล้ว กลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านแล้ว เห็นตูดต้อยต้อยไปแล้วครับ ตามตูดแม่เจี๊ยบต้อยต้อยไปเลย เอ๊ะหลายๆยังแม่เมื่อกี้
มันเขียวบ่ เลี้ยงเดี๋ยวอันกระปุกเจียวอัตการนั่นมันเขียวมาแล้วหนูหนู
ไปเฮ้ยเฮ้ยระวังขาหลัง
เออแล้วขาหลังเด้อ
เฮ้ยระวังขาหลัง
เด้อไปเล่นกับมิ่งเด้อ
เฮ้ย เฮ้ย เอาเอา โอ้โห ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ดูครับเดินตามตูดพี่ดิม มีของปวดมาแล้วพี่ดิมมา โอ้โห
มันแก้ว
เอ
เออ
ไล่โป่งคือแม่เลย
อน้ำลายฟงเลย
ไม่ได้ฝุ่งก็แม่เลย
น้ำลายสั่งฟงเลยวะ ไปแล้วครับ
ไม่ได้ยังเขาดง
เอื่นมาเอื่นมา
เออ เอามันเขียวรอมา
เอามาแก้วรอมาเลย มาพี่ไม่ได้กินได้มาสิ
มี
มาไม่ได้กินเด้
ไล่อะไรอีกแล้ว
น้ำลายไหลบ่เสียบเนาะ หนูน้ำวะน่ะ หนูน้ำวะน่ะมาพี่ มาพี่ เดินสำรวจบ้านแล้วครับ เออเออเออ
หางชี
เออหางฉี่เออหางฉี่
ไล่ไหล
หางฉี่ไปเลยอย่าไปขึ้นเตียงอีกนะน่ะ
อ๋อมิ่งชอบโชว์ไงโชว์เลยลูกโชว์เลย
เฮ้ย
ก้มก้ม ก้มก้มต่ำ
ก้มก้มต่ำก้มต่ำโอ้โห
เก่ง
มือตุ้มหัวจะจำให้ลูก
ไปแล้ว ลักเกือบบูดไปได้น่ะ
อยากกินปลาหมึกแห้งทั้งนี้
<laughs> ปลามึงแห้งแล้วโอ้
โอ้ ยตาม
เอ อ ถอยถอยถอย ถอย ถอย โอ้ย ตัวนี้เด็ดมากเลยไปอีกแล้วไปอีกแล้วหมอเขาหมอเขาถอย
โอเค น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
น้ำมาแล้วบ่เดี๋ยวไปเอาคุณแม่มากินน้ำก่อน ก็ดูมิ่งดูมิ่ง
สูง
เอาเอาเอา
ก้ม ก้ม
เอาเฮ้ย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 
แล้ว
เฮ้ยไปแล้วคึกคึก
สายยางสายยาง
หน้าไม่หน้า
เห็นสายยางด้วยนี่เห็นสายยาง เจอสายยางครับเอาเอา อย่าเพิ่ง
ยกขาออก
หนู หนูอย่าเพิ่งเปิดเด้อดูไปเหยียบสายยางไว้มีเย็นเดี๋ยวสายยางไม่ให้คุณแม่กินน้ำครับ เอาพวกยก โอ้โหสุดยอด มืดมากเอ้ยเฮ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 ้ย
น้ำมันเกี่ยวกัน
เฮ้ย ถอย พี่ดิมพี่แมวออกมาป้อนน้องพี่แมวออกมาพี่
นี่มาพี่
เขาป้ากันอยู่
นี่
เอาเอาเฮ้ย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 โอ้โหสุดยอดมากครับ
หางจี
ไปแล้ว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 ไปเฮ้ยเฮ้ยหางชี้ครับ เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถสายเป็นเหตุเฮ้ยเฮ้ยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านที่เข้ามากด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับผม ดู เรียนอะไรเอารถสายหลามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถสายหลามาเลย เฮ้ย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  เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเฮ้ยกึกมากกึกมากลากันแล้วครับ สวัสดีครับ